มาต่อกับฟุตบอลไทยวาไรตี้นะครับก็สวัสดีพี่โยด้วย
ครับ ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับก็กลับมา 45 นาทีแรกไทยนำทีมอย่างอิรักอยู่1-0
ครับ โอ้โห
นี่ต้องปรบมือให้เลยนะครับ
หลายๆคนโชว์ฟอร์มดีนะ
เป็น 45 นาทีที่เรามีโชคด้วยตั้งแต่นาทีแรกของเกมที่ได้จุดโทษเจริญศักดิ์วงกรยิงเข้าไป
ใช่ ถูกต้อง
จริงๆผู้ตัดสินปล่อยผ่านละแต่ว่า VR เรียกมากลับมาให้ดู
เนี่ยโชว์นะ VR
กลับมาให้ดู
ครับผม
นะครับ แล้วเจริญศักดิ์วงกรยิงโหเกือบเซฟได้เหมือนกันแต่ว่า
ใช่ก็เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับทั้งใน
ครับ
YouTube Siamsport และ Facebook Siamsport ฟุตบอลสยามพี่โยเกมนี้ครึ่งแรกโดยรวมทีมชาติไทยเป็นไงบ้าง
ครับ
เปลี่ยนตัวผู้เล่น7คน
ผมว่าเป็น7คนที่นิชิโนะต้องการความสดอย่างที่บอกว่าพักนักเตะที่อาจจะก้ำกึ่งว่าไม่สมบูรณ์ 100% 70-80% นิชิโนะไม่เลือกใช้
ครับ ครับ
นิชิโนะ จัด7คนที่หลายคนว่าเฮ้ยจัดแบบนี้ได้ด้วยเหรอ
เอาจริงเหรออย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่คู่แฝดอักษรศรี
ได้ลงคู่เลย
ได้ลงคู่เลย เบนจามินเดวิด
ครับ
ที่หลายคนบอกว่าอยากเห็นวันนี้45นาทีแรกเป็นนักเตะที่ครองบอลได้ดีเหนียวแน่นฟุตบอลสไตล์ยุโรปแหละแต่ว่าเป็นหลายคนมองว่าครองบอลดีแต่ผมว่า
ใช่
เป็นการครองบอลที่อาจจะตามแท็กติกที่อาจจะให้ครองบอลนานที่สุด
นิชิโนะวางไว้ ใช่
ซึ่งถามว่าเรียกฟาวล์ได้ไหมเรียกฟาวล์ได้สบายๆนะครับแม้กระทั่งนักเตะอย่างสุพนัทเหมือนตามีโอกาสบวกประตูที่2และประตูที่3ให้กับ ของทีมด้วยแต่ว่ามันจบไม่ลง
ผมมาชอบ timing การเล่นของสุพนัทเหมือนตามากพี่โยเอาตัวรอดได้ดีแล้วไปกับบอลได้ดีแล้ว
ครับ หาพื้นที่ว่าง
ทะลุลายได้ดีขาดอย่างเดียวน้องแบงค์เองเขารู้ตัวเขาเองอยู่
ครับ
จังหวะจบสกอร์มีจังหวะลูกหนึ่งที่บอลวางยาวจากด้านหลังมาที่เขามองเลยแล้วเขา จะไม่จับบอลลงแต่เขาก็ดกบอลข้ามตัว
ดีดเข้ากลาง
ลงแล้วยิงลูกนั้นถ้าเข้าเนี่ย
ครับ
world class มากและอีกหลายๆลูกที่เขาเลี้ยงลายการเล่นได้ดีแต่จังหวะจบสกอร์นิดเดียวเท่านั้น
ใช่แต่ว่าผมเชื่อว่าเดี๋ยวอนาคตเดี๋ยวการ
ครับ
ประสบการณ์จะสอนสุพนัทเอง
ใช่ใช่
ขณะที่อิรักผมว่าพออิรักเสียประตูแรกด้วยการเสียจุดโทษไปแล้วเนี่ยพวกเขาตื่นพวกเขาลนแล้วก็ไม่สามารถ
ใช่
รวบรวมสติกลับมาได้
ถูกต้อง
ช่วงที่พอโดนนำ 0-1หลังจากนั้นนาทีที่3
ครับ
4 5พวกเขาโหมเยอะมาก
ครับผม
ไทยเสีย2ใบเหลืองนะถ้าใครได้ดูไทยเสีย2ใบเหลืองแบบถามว่าน่าเสียไหม ก็ไม่น่าเสียนะวิศรุต อิมุระกับเบนจามินเดวิดเสีย2ไป
ก็ต้องบอกว่า เป็นช่วงที่ไทยยังตั้งเกมไม่ได้ช่วงที่เสียใบเหลือง
มาเป็นพายุ
แล้วอิรักตอนนั้นเนี่ยพอเขาโดนนำเนี่ยเขาใส่เต็มที่พี่โยเห็นไหม
ครับ
วิ่งเพสวิ่งอะไรแต่ผมมองว่าอันนั้นเป็นโชคดีโชคที่2เลยคือไม่เสียประตูจากจังหวะนั้น
ครับ
เพราะว่าด้วยประตูกรพัฒน์นาลีจันทร์ที่วันนี้ผมมองว่าเขาโชว์ฟอร์มดีมากๆเซฟลูกยากๆได้
ผมว่าทัวร์นาเมนต์นี้เขาเล่นโอเคนะ
ใช่
กับภาพรวมหลายๆอย่างจังหวะ ต้องบอกว่าจังหวะเปิดเกมหรือว่าลูกเซฟสำคัญที่เขาทำได้
ครับ ครับผม
ภาพรวม 45 นาทีแรกหลายคนลองวิเคราะห์วิจารณ์หลายคนลองพูดมา สื่อสารกับเราว่าคิดเหมือนเราหรือเปล่าว่าไทยถ้ายันแบบนี้หรือเสียสัก1ประตู ถ้าออกเสมอผมว่าทางไงไทยก็เข้ารอบ
ใช่ออกเสมอเข้ารอบแล้วเพราะว่าอีกคู่หนึ่งตอนนี้ออสเตรเลียเสมอกับบาเรนด้วยสกอร์1-1
ใช่ครับ
นะครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้ยอดคนดูประมาณ 5,000 คนแล้วครับพี่โยเขาบอกเบนจามินครองบอลได้ดีมากเบนจามินเล่นดีเลยเล่นดีครองบอลได้แล้วก็เล่นตามแท็กติกนิชิโนะ
ขอบคุณครับ ใช่ ใช่ ผมว่าแท็กติกนี้ชนะพอนำ1-0แล้วเนี่ยพยายามจะ delay เกมไทยไม่เร่งเลยนะตรงกลางสนามคนหนึ่งที่อาจจะดูแล้วหายไปเยอะที่สุดวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญ
<laughs> เฮ้ยแต่เขามีจังหวะจ่าย killer pass อยู่2 จังหวะนะ
ใช่ คือฟุตบอลต้องอยู่กับเท้าของวรชิตแล้ววรชิตจะ
ใช่
จ่ายบอลสวยๆนี่แน่นอนแต่ว่าถ้ามีส่วนร่วมกับเกมเยอะๆเนี่ยวรชิตอาจจะดูเบาไปนิดนึงใช่ครับ
ครับ drop ไป แล้วก็ ผมมองว่าทีมชุดนี้เนี่ยระบบที่นิชิโนะวางไว้แท็กติกเนี่ยมันได้ผลนะ
ครับ
4-6-0
คือ
คือรายชื่อมาเบนจามินเดวิดหน้าเป้าแต่จริงๆอ่ะ
ครับ
เขาลงมาล้วงบอล
แล้วเป็นสุพนัทที่ดันขึ้นไป
สุพนัทกับเจริญศักดิ์ปีกซ้ายขวานี่แหละคือจะ overlap เข้าไปข้างหน้าแทน
พอฟุตบอลไทยนำ1-0 แน่นอนว่าพื้นที่ว่างในแดนหลังของอิรักเนี่ยมันเยอะขึ้นอิรักต้องดันขึ้นมาเยอะพอสมควร
ครับ ครับ ครับผม
แล้วฟุตบอลทั้งซ้ายทั้งขวาเจริญศักดิ์วงกรมีโอกาสที่จะหลุดเข้าไปแทงโอกาสหลุดที่เขาเข้าไปในกรอบเขตโทษเพราะว่าบอล
ใช่
killer pass เข้ามาหรือว่าแทงทะลุช่องเข้ามาเนี่ยเยอะมาก
ครับ
ถ้าใครได้ติดตามดูนะครับว่า ผมว่าอิรักตอนนี้รวนมาก
ถูกต้อง
แล้วฟุตบอลเขาในกรอบเขตโทษของเราหรือว่าหน้ากรอบเขตโทษของเราในแดนของเราเนี่ยเขาค่อนข้างจะเร่งพอเร่งเนี่ยฟุตบอลเขาเสียง่ายมาก
ครับ ใช่
ขณะที่ไทยพอไทยได้บอลไทยเซตช้าได้ไม่จำเป็นต้องเร่งบอล
ครับ
แล้วฟุตบอลของไทยเนี่ยพอเข้ามาเนี่ยไทยไม่จำเป็นต้องแบบต่อบอลเข้าไปบางทีก็เคลียร์ตูมเดียวตูมเดียวได้เลย
คือตอนเนี้ยต้องเรียนอีกครั้งว่าโดน 1-1เราไงก็เข้ารอบนะ
ครับ ใช่ครับ
ขอแค่อย่าเสีย 2-1
อย่าแพ้
อย่าแพ้เท่านั้นคอมเมนต์มาเพียบพี่โยมีคนถามมาครึ่งหลังนิชิโนะจะเปลี่ยนตัวไหม
ครับ ครับ เปลี่ยนผมว่า
<laughs>
สุโชคอาจจะได้ลง
ผมว่าสุภโชคจะลงมาแทนเบนจามิน
สรวิ ทย์พานทองอาจจะได้ลง
คู่กลางเปลี่ยนเลยไหม
นักเตะอย่างกฤษดากาแมนก็อาจจะได้ลง อาจจะเปลี่ยนสักคนหนึ่ง
แล้วอีกหนึ่งคนไว้ วิสรุตกับกันนรินทร์
ในช่วงแล้วก็ช่วงท้ายเกมอาจจะเปลี่ยนอีกสักคนหนึ่ง
ผมว่ากองกลางทีมชาติไทยถ้าเกิดเป็นสรวิทย์กับกฤษดากาแมนอ่ะ
ครับ
อาจจะ smooth กว่านี้หน่อยอาจจะเก็บตกจังหวะ2ได้ดีกว่านี้
คือฟุตบอลตรงกลางของไทยเนี่ยมันข้ามไปค่อนข้างจะเยอะออกข้างออกปีกไปแล้วก็วันนี้ตรงกลางของไทยกานาลินเนี่ย
ใช่ใช่ ครับ
อาจจะเก็บบอลได้น้อยไปนิดนึง
ครับผม
นะครับแต่ว่าพอฟุตบอลมันเซตค่อยๆเซตขึ้นช้าๆเนี่ยมันอาจจะดูว่าไม่ค่อยมีบทบาทสักเท่าไหร่แต่ว่าการตัดเกมของไทยเนี่ย
ใช่ ครับ
ตรงกลางผมว่าอาจจะตัดบอลทะลุของอิรักได้น้อยไปนิดนึงแต่ว่าอิรักเองก็ไม่ได้แม่นเลย
ถูกต้องอิรักเนี่ยจบสกอร์ไม่คมกองหลังพร้อมเสีย
ครับ
เราก็เกือบแปลเป็น2-0
ใช่ ครับ
ก็หวังว่าผมเนี่ยรอ 2-0 เลยจะวางใจได้
ถ้า2-0เกมจะออกมาเหมือนเกมกับบาเลนเลย
ใช่จะขาด
คือ อิรักก็ไม่เอาแล้วแล้วก็จะบุกต้องใช้คำว่าอะไรชาเดินหน้าบุกด้วยจังหวะที่อาจจะมั่วซั่วเลย
ใช่ใช่
นะครับแล้วสเปซสปาแล้วก็จะโดนไทโต้ลูกที่3ลูกที่4เลยถ้ามีเม็ด2เกิดขึ้น
ครับผม เดี๋ยวอ่านหน่อยเขาบอกว่าเบนจามินเดวิดเจ๋งว่ะต้องบอกว่าเป็นคนที่ได้รับคำชื่นชมแล้วก็เป็นคนที่โดนจับตามองเยอะสปอตไลท์เนี่ยทุ่มไปที่เขาเลย
2เกมเนี่ยมีคนพูดถึงเยอะมากว่าเอ๊ะทำไมไม่มีชื่อเบนจามินทำไมไม่ได้รับโอกาสลงสนามสักทีวันนี้เซอร์ไพรส์พอสมควรเพราะผังผู้เล่นเนี่ยเอาเบนจามินมาเป็นหน้าเป้า
ครับ ครับ
แต่ว่าสุดท้ายเขาก็ถอยลงมาแล้วก็ทำงานของเขาได้ดี
ใช่
45 นาทีแรกถ้าให้คะแนนเต็ม10เบนจามินก็อาจจะมี 7.5 มี 8.5 ประมาณนี้เลย
ได้ผมว่าได้นะนี่เขาบอกว่าเบนจามินเหรียญบอลยุโรปชัดๆใช่คือฟุตบอลยุโรปเนี่ยจะครองบอลแล้วก็
ครับ ใช้ตัวมาใช่ครับ
จะเรียกฟาวล์ได้เยอะนะแล้วเบนจามินเดวิสเนี่ยผมว่าเป็นอีกหนึ่งมิติใหม่ของนักฟุตบอลไทยนักฟุตบอลไทยไม่ค่อยมีสไตล์นี้
ครับ คือฟุตบอลที่สามารถเปลี่ยน speed จากอยู่บังบอลแล้วก็กระชากหนีได้ใช่ใช่
ไปเร็วได้
เล่นคล้ายๆใครรู้ไหม
ใคร
เล่นคล้ายๆชนาธิปอะแต่
ใช่
speed บอลของชนาธิปอาจ
ไวกว่า
จะไวกว่าเบนจามินก็อาจจะเป็นฟุตบอลที่อาจกำลังจะต้องการพัฒนาแล้วก็ speed บอลอนาคตอาจจะเล่นคล้ายๆกันมากขึ้น
ใช่ ครับผมว่าชุดนี้ลุ้นเหนื่อยมากมายก็มีช่วงนึงอ่ะที่ลุ้นเหนื่อยแต่พอไปไปมาอิรักจบสกอร์ไม่ได้โลกเองเราครองบอลได้เลยเห็นไหม
ครับ ใช่กลายเป็นผู้รักษาประตูอิรักที่ต้องทำงานเยอะกว่ากรพัฒน์นารีจันทร์ด้วย
<laughs> ใช่
นะครับ
เบนเล่นได้แข็งแกร่งมาก
ครับ
แล้วก็บอกว่ายิงเบาตลอดโหสำหรับจังหวะสุดท้ายเนี่ยขอแค่ปรับนิดนึงนะ
ใช่
แต่ต้องอย่าลืมว่า
ครับ
คือตอนเนี้ยมันเป็นแท็กติกที่ ในช่วงแรก 4-6-0
ครับ
ใช้เป็นสุพนัทกับเจริญศักดิ์ overlap เข้าไปแล้วเบนจามินเดวิดมาเป็นมิดฟิลด์มาล้วงบอลแต่พอช่วงหลังที่นำ 1-0 มิโย
ครับ
สุพนัทเหมือนตาอยู่หน้าเป้านะ
คือใช่พอฟุตบอลมันปรับสไตล์แล้วไทยขึ้นนำ1-0ตั้งแต่นาที
อืม อืม
2-3 นาทีแรกเนี่ยพอได้จุดโทษแล้วเนี่ยอะไรมันก็เปลี่ยนไป
ครับ อ่า
เปลี่ยนด้วยจริงๆแล้วอิรักอาจจะค่อยๆเซตบอลเข้าหาแต่พอโดนนำแล้วเนี่ยบอลมันเซตไม่ได้ละ
ครับ อ่า ใช่
มันก็ต้องเล่นข้ามกองกลางบ้างบอลที่เท้าต่อเท้าที่เคยชัวร์ 8-90% อาจจะเหลือ 4-50% อะไรประมาณนี้ขณะที่ไทยเองเล่นสบายกว่าเดิมเยอะมาก
อ่าอ่า ครับ
ตอนแรกอาจจะมาเซตบ้างเคลียร์บ้าง
อืม
พอนำ 1-0 เนี่ยมันง่ายกว่าเดิม 4-50 เท่าต้องบอกว่า 50 ต้องบอกว่า 2-3 เท่าเลยอย่างนี้ดีกว่า
ใช่ จริงคือไอประตู
ครับ
1-0 เนี่ยมันทำให้เราสบายขึ้นเยอะจริงๆ
ครับ
เขาบอกว่าเสียดายหลายลูกน่าจะ 3-0 นะครับ
โหถ้าก็อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวถ้ามีประตูที่2หรือประตูที่3เนี่ยขาดแน่นอนนะครับ
เบนเดวิสนี่คาร์ดบอลอย่างเหนือเบนเดวิสคาร์ดบอลยุโรปตอนนี้คอมเมนต์มีแต่เบนเดวิสพี่โย
ใช่ใช่ ครับ ถ้ามาสถานการณ์แบบนี้นะครับออสเตรเลียจะมี5นะครับไทยจะเป็น6ขณะที่อิรัก
มี6
จะอยู่ที่2นะครับบาเลนจะขยับอีก1คะแนนจะไปเป็น2
เข้าไปที่หนึ่งดีกว่า
บาเลนมาถึงชั่วโมงนี้เนี่ย ต้องชนะออสเตรเลียจะเข้ารอบ
ใช่ ถูกต้อง นี่เขาบอกว่าใช้โอกาสเปลืองไปนิดเสียดายครึ่งหลังอย่าหมดนะหนุ่มๆผมมองว่านิชิโนะมองแล้วว่าครึ่งหลังเนี่ยถ้านักเตะหมดเดี๋ยวเอาตัวจริงลง
ครับ ใช่ใช่ใช่ คือผมมองว่าวันนี้เนี่ยนักเตะที่นิชิโนะส่งลงเนี่ย7 คนที่สลับมาจาก2เกมที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
สดกว่านักเตะของอิรัก
ใช่
ที่กรามศึกมา180นาทีนะส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยเปลี่ยนสักเท่าไหร่
ก็ผมมองว่าก็เป็นแท็กติกที่นิชิโนะคิดถูกแล้วนะ
ครับ
ตอนแรกใครไปวิจารณ์เขาว่าเปลี่ยน7คนจะไหวหรือเปล่าแต่ตามถึงณตอนนี้นิชิโนะแสดงเห็นแล้วว่าแท็กติกของเขามันใช้งานกับเกมอย่างนี้ได้
บอลเข้าทางผมว่าบอลเข้าทางนิชิโนะมากๆบอลเข้าทางทีมชาติไทยมากๆเพราะว่าการได้จุดโทษตั้งแต่นาทีแรกแล้วก็พอยิงเข้าแล้วเนี่ย
ใช่ ครับ
มันโล่งหมดเลย
ชอบทิตาวีเป็นไงพี่โยทิตาวีเซนเตอร์ที่ลงมาแทนชินภัทร
วันนี้เนี่ยผมมองว่าพอลูกกลางอากาศบอมเข้ามาเนี่ยเขาสูงใหญ่อยู่แล้ว
ใช
ทั้งคู่แฝดของเขาเนี่ยทั้งซ้ายบางทีต้องเข้าบอลให้ซอฟนิดนึงเข้าบอลช้านิดนึง
่ อย่าโดนใช่ตอนนี้เนี่ยคืออย่าลืมนะว่าผมว่าพวกที่โดนใบเหลืองเนี่ยนิชิโนะเปลี่ยนแน่นอนเพราะเดี๋ยวครึ่งหลังอิรักผมวันนี้ถ้าโดนเหลืองแดงเนี่ย10คนเหนื่อย
ครับ ใช่ ไม่ได้
ใช่ป่ะ
อย่าพยายามให้โดนตีเสมอ
ครับ
ถ้ายิ่งโดนตีเสมอเร็วเท่าไหร่เนี่ยสถานการณ์ของไทยเนี่ยจะกดดันเป็น2เท่ามากเท่านั้น
หรือไม่ก็โดนช่วงทดเจ็บที่มันใกล้หมดเวลาแล้ว
แล้วก็จบเลยโอเค
จบเลยโอเคนะ
ครับ
บอลก็ใกล้มาแล้วแต่ยังอยู่ที่ช่วงครึ่งแต่ตอนนี้คอมเมนต์เข้ามาเดือดมากคนดู10,000คนละ
อ่ะมาได้ยัง ครับ
เจ้าพ่อแห่งความติ๊กครับเบนเดวิสถ้ามีเอกนิษฐ์ปัญญาคงสนุกแต่ผมมองว่ามันจะเป็นคนละแบบเราก็จะไม่ได้เห็นนักเตะอย่างนี้หรอก
ใช่ใช่ คือเอกนิษฐ์กัญญาเป็นนักเตะที่ครองบอลแล้วก็บอลพุ่งไปอยู่ข้างหน้านะครับ
อยากให้ใช้โอกาสให้จบคมกว่านี้ครับ
ครับ
แล้วก็วรชิตได้บอลคืนหลังตลอด แล้วก็วรชิตจ่ายดีแต่ขี้เกียจวิ่ง
ครับ
แล้วก็กองกลางต้องเล่นแบบเดวิดครับ แบ็กซ้ายมีอนาคต
ครับ ที่ตาทรนะ
แทนอุ้มได้สบาย แล้วก็อยากเห็นสุภโชคแทนวรชิตแต่ผมมองว่าถ้าสุภโชคลงจะแทนเบนเดวิด
ต้องดู
เขาเล่นสไตล์คล้ายๆกันเลย
ครับ คือถ้าสมมติว่าเปลี่ยน1ตำแหน่งเปลี่ยน2ตำแหน่งเนี่ยฟุตบอลเกมของเชฟของฟุตบอลไทยมันจะเปลี่ยนไปนะครับแต่ว่าจะเปลี่ยนในรูปแบบไหนเดี๋ยวเราดู45นาทีต่อจากนี้
มาแล้วพี่โย
ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานแล้วเดี๋ยวจบเกมเรามาพูดคุยกัน
มาคุยกัน ฟันธงหน่อยไหมครึ่งหลังเป็นไงพี่โยนิดนึง
นะครับ ผมว่าอาจจะจบสกอร์นี้แหละ
สกอร์นี้นะ ก็ลุ้นกันผมอยากให้จบสกอร์นี้เพื่อเราจะไปลุ้นในรอบ8ทีมสุดท้ายต่อ
ครับ
ในช่วงนี้พักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาใหม่ในช่วงจบเกมครับ